สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของร้านสะดวกซักนะคะเคสนี้ก็เป็น case study เคสหนึ่งนะคะที่ลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งแล้วก็พี่เก่งก็ได้แนะนำเพื่อจะเป็นทางเลือกของน้องนะคะ น้องท่านนี้ค่ะเล่าให้ฟังว่ากำลังจะไปซื้อแฟรนไชส์ของร้านสะดวกซักแบรนด์หนึ่งนะคะซึ่งน้องๆจะเห็นนะคะว่าช่วงนี้ค่ะมีร้านสะดวกซักก็เปิดตามชุมชนต่างๆเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะอยากลงทุนกับธุรกิจตัวนี้เช่นเดียวกันเหมือนกับน้องท่านนี้นะคะน้องท่านนี้ค่ะเล่าให้พี่เก่งฟังว่าการลงทุนของแฟรนไชส์เจ้านี้นะคะต้องใช้เงินประมาณทั้ง3,500,000 บาทแล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยค่ะก็จะมีใบกำกับภาษีซื้อมาให้ด้วยนะคะก็จะมียอดภาษีซื้อนะคะรวมอยู่ในรายการซื้อที่จะต้องลงทุนรอบนี้ประมาณสัก200,000 กว่าบาทที่เป็นแวตซื้อนะคะน้องเองนะคะก็อยากจะลงทุนแล้วก็ทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ก็โทรเข้ามาปรึกษานะคะว่าก็คือ1ค่ะว่าธุรกิจนี้เนี่ยพอซื้อแฟรนไชส์แล้วนะคะควรจะจดเป็นรูปบริษัทรอไว้เลยหรือเปล่านะคะเราค่อยซื้อแฟรนไชส์ข้อที่2ค่ะคำถามคือว่าเราจดเป็นรูปบริษัทแล้วจำเป็นต้องจดเข้าแวตเลยหรือเปล่านะคะเพราะน้องเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าตัวที่เราลงทุนไป3.5 ล้านนะคะกับภาษีซื้อที่รวมอยู่นั้นประมาณสัก200,000 กว่าๆนะคะน้องเสียดายน้องอยากจะเอามาใช้ภาษีซื้อไปหักภาษีขายนะคะประเด็นอย่างนี้นะคะพี่เก่งได้รับโทรศัพท์จากน้องๆหลายคนเพราะว่ามีความกังวลว่าอยากจะเป็นรูปบริษัทนะคะ2อยากจะจดเข้าแวตเลยประเด็นทั้ง2ประเด็นพี่เก่งขอเคลียร์พวกเราอย่างนี้นะคะธุรกิจทุกธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะการจะเป็นรูปบริษัทนะคะเราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการหักค่าเสื่อมราคาในเรื่องของการใช้ผลขาดทุนสะสมนะคะหรือว่าสามารถที่จะทำบัญชีรับจริงจ่ายจริงได้แล้วก็วางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้วางแผนภาษีได้ดีกว่าในฝั่งของบุคคลธรรมดานะคะแต่ว่าในจุดที่จะต้องตัดสินใจว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือจะเริ่มทำเป็นรูปของบริษัทหรือเปล่าเนี่ยนะคะมันคือตัวเรื่องของการวางแผนเรื่องของประมาณการกำไรสุทธินะคะเราต้องวางแผนเรื่องรายรับรายจ่ายว่าเราลงทุนในธุรกิจหนึ่งธุรกิจนะคะ เราต้องดูนะคะว่าเราจะมีรายได้เนี่ยเดือนนึงสักกี่บาทแล้วก็มีค่าใช้จ่าย fixed cost เท่าไหร่ค่าใช้จ่าย variable cost เท่าไหร่นะคะเราต้องดูนะคะว่ากำไรเราเนี่ยสุทธิก็เหลือกี่บาทต่อเดือนนะคะทั้งปีมีกำไรเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราคำนวณภาษีนะคะเราต้องรู้ว่ากำไรแล้วเราไปเสียภาษีเท่าไหร่นะคะการทำธุรกิจในรูปบุคคลธรรมดาหรือว่าบริษัทนะคะต่างกันตรงที่ฐานภาษีตกประมาณที่กำไรทั้ง1 ล้านบาทนะคะข้อนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยแนะนำน้องว่าเราให้น้องลองคำนวณตัวเรื่องของแผนธุรกิจดูนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบว่า location ที่เราจะซื้อแฟรนไชส์ไอ้สะดวกซักไปตั้งนะคะซึ่งอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะไม่รู้ว่าตรงนั้นพอเราไปลงทุนแล้วซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วพอเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วรายรับไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะคะการที่เราจดรูปบริษัทก็ทำให้เราจะต้องมีภาระเรื่องของค่าทำบัญชีนะคะค่าสอบบัญชีนะคะรวมถึง ถ้าทำแล้วไม่ดีจริงๆนะคะก็ต้องจดเลิกพอจดเลิกกลับมาทำในรูปของบุคคลธรรมดาตัวบริษัทเองก็ต้องทำการจดเลิกที่กระทรวงพาณิชย์จดเลิกออกจากแวตหรือว่าจดเลิกจากประกันสังคมนะคะพวกนี้มันก็เป็นภาระของเราที่จะตามมาทีหลังด้วยก็เลยแนะนำน้องท่านนี้ค่ะว่าให้ลองวางแผนตัวแผนธุรกิจดูนะคะว่ารายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่แล้วกำไรมันจริงๆเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ดูในเรื่องของมุมที่จะเป็นมุมลบบ้างนะคะบางคนก็อยากจะลงทุนแล้วก็คิดแต่มุมบวกอันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำน้องว่าลองพิจารณาเรื่องตัวเลขเป็นหลักนะคะว่าเหลือกำไรเท่าไหร่ธุรกิจมีรายรับรายจ่ายเท่าไหร่ได้ใจให้ถูกนะคะทีนี้มาดูเรื่องประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะด้วยความที่เราลงทุนเยอะนะคะเคสนี้ลงทุนถึง 3,500,000 บาทประมาณนะคะแล้วก็มีภาษีซื้อติดมาในประมาณ 200,000 กว่าบาททีนี้ค่ะการที่เราจะถามว่าเราจะจดเข้าแวตเลยหรือเปล่านะคะเราก็ต้องดูนะคะว่ายอดขายแล้วนะคะทั้งปีนะคะเกิน 1.8 ล้านบาทหรือเปล่านะคะถ้ามันเกินในจุดที่เราเกินนะคะเราค่อยจดเข้าแวตก็ได้หรือว่าเราคิดว่าโอเคยังไงเราก็ถึง1.8 ล้านแล้วในปีหนึ่งนะคะเราจะจดเข้าแวตเลยก็ได้นะคะเพื่อจะเอาภาษีซื้อนะคะไปใช้ได้เลยแต่ประเด็นคือว่าเวลาเราทำธุรกิจร้านสะดวกซักนะคะเวลาลูกค้ามาใช้บริการเราเนี่ยมันเป็นลักษณะการขายปลีกนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราจะต้องเข้าแวตเราก็ต้องนำส่งภาษีขาย 7% สรรพากรนะคะสมมติว่าเราไปหยอดเหรียญนะคะ35 บาท 40 บาท 50 บาทนะคะทุกๆการขายของเรานะคะจะต้องมีการนำส่งภาษีขายสรรพากร 7% แต่ว่ากำไรเราหายไปนะคะแล้วเราก็มีภาษีซื้อจากเรื่องของค่าวัสดุต่างๆที่พวกน้ำยาต่างๆนะคะหรือว่าวัสดุสิ้นเปลืองในร้านเนี่ยเรามาหักภาษีซื้อกับภาษีขายได้นะคะรวมถึงตัวค่าลงทุนในครั้งแรกนะคะเราสามารถเอาตัวแวตซื้อที่เกิดจากการซื้อแฟรนไชส์ครั้งแรกมาหักได้เรียนตรงนี้นะคะพี่เก่งก็แนะนำเนาะว่าเราคำนวณตัวเลขนะคะว่าเราประมาณการเหมือนที่เมื่อกี้ค่ะตอนที่เราคำนวณเรื่องภาษีว่าจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นบริษัทค่ะเป็นเรื่องเดียวกันนะคะก็ลองคำนวณดูว่าถ้ายอดขายแล้วค่ะจะแตะ 1.8 ล้านประมาณเดือนไหนนะคะหรือใช้เวลากี่เดือนอันนี้ค่ะจะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราจะจดเข้าแวตเลยหรือเปล่านะคะถ้าเคสนี้ค่ะน้องท่านนี้ตัดสินใจทำธุรกิจในรูปแบบบุคคลธรรมดานะคะแล้วก็ยังไม่จดเข้าแวตก็ยังได้นะคะแล้วก็เมื่อไหร่ยอดขายเกิน 1.8 ล้านบาทต่อปีเราค่อยจดเข้าแวตอันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะทุกอย่างนะคะพี่เก่งอยากให้คำนวณเป็นรูปของแผนธุรกิจนะคะเพราะว่าถามพี่เก่งว่าจะจดเป็นรูปบริษัทเลยหรือเปล่านะคะหรือว่าจะจดเข้าแวตหรือเปล่าเนี่ยพี่เก่งก็ไม่สามารถจะตัดสินใจแทนให้ได้นะคะต้องลองคำนวณตัวเลขดูตัวเลขที่ต้องคำนวณคือหนึ่งเรื่องแผนธุรกิจนะคะสองก็คือจุด break even point นะคะอันนี้ค่ะทุกคนนะคะที่ทำธุรกิจใหม่ไม่ว่าจะเป็นซื้อแฟรนไชส์อะไรก็แล้วแต่นะคะก็ต้องลองคำนวณดูบางทีเราเองนะคะฟังข้อมูลจากเจ้าของแฟรนไชส์ฟังข้อมูลจากคนนั้นคนนี้แต่สุดท้ายเราต้องมาดูข้อมูลของจริงว่าเราอยู่ location ตรงไหนนะคะต้นทุนเป็นยังไงบ้างบางทีค่าเช่าก็ไม่เท่ากันนะคะค่าแรงก็ไม่เท่ากันต้นทุนทุกอย่างไม่เท่ากันมันก็แตกต่างตาม location ด้วยเราต้องพิจารณาตามตัวเลขของเราที่จะเกิดขึ้นจริงนะคะถ้าเราทำตัวเลขแล้วแล้วโอเคกำไรมันถึง จุดที่เราจะต้องทำรูปบริษัทก็ตัดสินใจก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะคะเรื่องของรายได้มันก็ใกล้ๆจะ 1.8 ล้านบาทในเวลาไม่กี่เดือนอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็ตัดสินใจเข้าแวตได้เลยจะได้ทำให้เราเนี่ยค่ะมีข้อมูลที่เราจะได้พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเดินให้ถูกทางนะคะค่ะเคสนี้ก็พี่เก่งก็อยากจะเล่าสู่กันฟังแล้วก็อยากให้พวกเราเนี่ยค่ะทำทุกอย่างอยู่บนตัวเลขแล้วมีการประมาณการเรื่องรายรับรายจ่ายกันดีๆนะคะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ยค่ะรูปบริษัทเข้าแล้วก็จดเลิกก็ยากนะคะเรื่องแวตก็เช่นเดียวกันเข้าแล้วก็มีภาระที่ต้องยื่นแวตยื่นอะไรต่างๆแล้วก็รวมถึงก็จดออกจากแวตก็ยากด้วยนะคะ ค่ะเคสนี้พี่เก่งก็ขอสรุปไว้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ